ชูนิ้วหน่อยครับยกนิ้วยกไลค์หน่อยครับไลค์หน่อยครับผม โอเคครับขอบคุณมากกล้องนี้นะครับ 1 2 3โอเคครับ กล้องนี้ก่อนนะครับกล้องนี้ก่อนนะครับ รบกวนกล้องนี้นะครับกล้องขาวนะครับพร้อมนะครับ5 4 3 2กล้องนี้นะครับ1 2 3โอเคครับเรียบร้อยครับ
ที่จากแต่ละกองนะคะมาประชาสัมพันธ์งานของแต่ละกองนะคะในหน่วยงานเทศบาลเมืองคลองหลวงของเรียกบอกทักแนะนำกันได้นะคะสำหรับทุกท่านเลยสำหรับทีมงานกองสวัสดิการนะคะท่านจะสังเกตเดี๋ยวช่วงบ่ายอาจจะ กินเยอะเป็นไง งองแงงงองแงง ง่วงนิดนึงท่านอยู่แล้วแต่ว่าท่านก็เสียสละเวลาให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในวันนี้ค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ท่านนายอำเภอคลองหลวง ท่านนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวง รองนายกเทศมนตรี สมาสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและสังคม ในการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อพัฒนาคนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 และที่แก้ไขเพื่อการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1.
ไปเผยแพร่ในเทศบาลอื่นๆเพราะจะเป็นโครงการที่เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง นะครับก็ถือโอกาสนี้ขอให้ไปฉีดตอนนี้วัคซีนที่อบจ.รับนโยบายมานะครับจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดปทุมธานีเลยเพราะฉะนั้นให้รีบฉีดเพื่อมันได้มีภูมิคุ้มกัน นะครับอันนี้คือ ประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองท่านรีบดำเนินการที่ต้องเรียนเพื่อทราบเพราะว่าตัวเลขยังสูง แล้วฝนตก อากาศชื้น คือเราเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่เดียวกันก็ฝากว่าขอให้ทุกเทศบาลทุกอบต.ช่วย
นะครับตากล้องพร้อมนะครับ
ได้ครับ
ขอชูมือภาพนะครับชูมือนะครับ ชูมือเลยครับ
มีการจับปลาในช่วง10 เดือน นะครับ10 เดือนจากนี้ไปเราปล่อยลงไปแล้ว1 เดือนแล้ว นะแต่พอ10มาฉีดให้พี่น้องประชาชนชาวปทุมธานี 320,000 โดสซึ่งตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว แต่ขณะเดียวกัน ยังไม่เข้าใจนี้ด้วย ทั้งหมดนะ75 คน นะแล้วในคืนวันที่ 19 คืนที่เกิดเหตุ ผมเองก็ไปในงานนั้นด้วย นะครับเพราะว่า